ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับปืน AKM หัวมังกรนะครับถือก่อนเท่ก่อนเกลือก่อนนะใครหมุนกันบ้างแล้วครับถ้าเกิดว่าใครที่ยังหมุนไม่พอเนี่ยเติม UC ได้ที่ร้าน Richman Shop เลยนะครับสุ่ม10ครั้งใช้เงิน349บาทนะครับได้785 UC นะหรือใครอยากชุดใหญ่เนี่ยสุ่ม200ครั้งนะครับใช้เงิน3814บาทได้11,000 UC นะครับวิธีการเติมก็ง่ายเลยนะแอดไลน์ไปที่ Richman Shop อย่าลืมแอดด้วยนะ ใช้แค่เพียงยูสเตอร์ดีแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับเติมถูกเติมไวปลอดภัยร้อเอร์เซ็นต์ต้องลิชแมนช็อปเลยนะเฮ้ยเหมือนผมได้ยินเสียงเงท้านะครับนิดนึงอะ่ะลองวนกลับไปดูนะครับนี่ไงเสียงปืนเหมือนจะเป็นวิวสันนะครับเฮ้ยนั่นไงทางขวา เสียงเท้าด้านหน้าเรานะครับเจอละวเขาดักเราแบบนี้เราใช้ระเบิดปลาไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบวิ่งเข้าไปชาร์จนะเรียบร้อยมีคนยิงแปรกันด้านหน้าเรานะครับน่าจะแถวแถวปั๊มน้ำมันนะเดี๋ยวเราไปจอดรถตรงโกดังนะครับแล้วก็วิ่งไปนะ เหมือนว่าจะอยู่ด้านหน้านะครับมีเสียงรถทางขวาครับเขาน่าจะไปที่เดียวกับเรานะแฟกันน่าจะลงเออบ้านทางซ้ายนะครับตรงบ้านแดงนะเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นตรงเนินทางขวาได้นะครับอย่าลืมปั๊มน้ำให้เต็มหลอดไว้นะครับช่วยให้เราวิ่งเร็วแล้วก็เลือดเด้งตลอดเวลานะอืมไม่เห็นคนนะครับ แล้วก็ตี้ที่ขับรถมาเมื่อกี้ก็เงียบเลยนะครับไม่มีวิวแววการยิงกันเลยผมว่าเราขับรถไปตรงเนินทางขวาดีกว่านะครับไปดูใ,ใกล้ๆนะเอาขึ้นรถไม่ได้ลืมมากุญแจมานะครับโอ้โหเฮ้ยเจอแล้วเราขับขึ้นเนินไปทางขวานะครับ พยายามอย่าชิดขอบซ้ายมากเกินไปนะถ้าเกิดว่าเราชิดเกินไปเนี่ยศัตรูที่อยู่บ้านทางซ้ายเขาจะมองเห็นเรานะครับเงียบเลยอมองไม่เห็นเลยนะครับอยู่ตรงไหนอะ่ะเฮ้ยนี่ไงเสียงปืนน่าจะอยู่เนินด้านหน้าเรานะครับถ้าเราได้ยินเสียงปืนแบบนี้ให้รีบเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าจังหวะที่เขายิงกันอยู่เนี่ยเขาจะไม่ทันระวังตัวนะ เราวิ่งเข้าไปแจมแบบนี้พยายามหาที่กำบังไว้ด้วยนะครับเสียงปืนเริ่มใกล้ล้วทางซ้ายเอดับนะเราต้องอ้อมขวาแล้วนะครับอืมตรงนี้น่าจะเล่นได้นะโอเครอก่อนนะครับหาตำแหน่งเขาก่อนนะ ผมยังไม่เห็นใครเลยอะได้ยินแต่เสียงปืนนะครับโอ้โหเลดโซนเมื่อวานเพิ่งโดมเองนะครับเสียงปืนใกล้เรามากเลยนะครับแต่ว่าผมยังไม่กล้าวิ่งเข้าไปนะอยู่ไหนเะอืมบนหอคอยก็ไม่น่าใช่นะครับ มีคนขับบักกี้มาครับด้านหน้าเรารอเลยเรียบร้อยมีคนมาทางซ้ายนะครับเฮ้ยข้างหน้าเราซ้ายเข้ามาชิดแล้วครับเฮ้ยเลนโซนโอ้โหใกล้มากโอเค หาไม่เจอหาไม่เจอเรียบร้อยซ้ำนะครับยังน็อกอยู่นะเราต้องรีบวิ่งไปเก็บงานนะครับผมกลัวเลสโซนมากเลยอ่ะไปครับเราเซตสโมก่อนนะไม่รู้ว yeah ่าเขานอนซุ่มงูอยู่หรือเปล่านะครับเราวิ่งล้อขวาไปนะครับ แล้วก็เข้าที่กำบังนะตรงนี้จุดเล่นเยอะมากเลยนะครับผมไม่กล้าวิ่งเช็คดูอะเซตโมกปิดรถแล้วก็ขับรถวนดูดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยนะขึ้นคิวแล้วครับข้างหน้าเรานี่ไงอีกคนละผมว่าเราเข้าวงดีกว่าครับ เฮ้ยรถเครื่องหน้าเราตามครับเฮ้ยน่าจะเป็นเพื่อนเขานะครับเฮ้ยทางขวาโอ้โหบัคตี้จอดอยู่นะครับเราเข้าไปหลบที่บ้านก่อนนะหนีแล้วครับรีบตามเลยที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เราลงเล่นเนินต่ำนะเขาจอดแล้วครับตายเลยครับยังเหลือตี้บ้านทางขวานะครับเฮ้ยเจอแล้วอยู่ดาดฟ้านะตมยาก่อนนะครับเดี๋ยวเราวิ่งล้อเนินต่ำไปนะวิ่งล้อเนินตรงนี้เขาจะมองไม่เห็นเรานะครับเราขยับไปเล่นตรงบักกี้ได้นะครับ เราวิวดูก่อนนะอย่าใจร้อนวิ่งเข้าไปนะครับเราต้องเช็คตำแหน่งศัตรูให้ชัวร์ก่อนเฮ้ยเจอแล้วครับอยู่ด้านบนเลยนอนแบบนี้ต้องเจอจานส้มนักฆ่าไรเงานะเรียบร้อยนิ่งไว้นิ่งไว้ไวอืมเสียได้ เราต้องช้าแล้วนะครับเขาน่าจะมีแค่2คนนะรีบวิ่งไปชิดเนินด้านหน้าก่อนเลยนะครับก่อนที่เขาจะชุบกันได้นะถ้าเกิดว่าเราชิดเนินด้านหน้าไม่ได้เนี่ยเราจะเสียเปรียบนะครับชั้นสองน่าจะอยู่ตรงบันไดนะครับขึ้นมาดาดฟ้าละเรามีระเบิดก็ใช้ระเบิดก่อนนะครับปลาไม่โดนไม่น็อกไ,ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยทําให้เขาเสียจังหวะได้นะครับ หมดแล้วครับไม่โดนเลยปั๊มน้ำให้เต็มหลอดก่อนนะพร้อมครับเสียงเท้าชั้นสอครับเราหาตำแหน่งเขาโดยการดูรอยเท้านะอยู่ด้านหน้าเราเจอละโอเค อีกคนหนึ่งน่าจะอยู่ทางขวานะครับหลังกล่องตรงบันไดนะเรียบร้อยวงเล็กแบบนี้เราไปเล่นในบ้านดีกว่านะครับมีรถจอดอยู่อ่ะน่าจะมีคนนะนี่ไงเสียงเท้าในบ้านด้านหน้าเราทางซ้ายก็มีครับโดนล้อมแล้วครับ เราเข้าไปเล่นในบ้านดีกว่านะเฮ้ยขวาไปด้านหลังเสียงเท้าชิดเราหอยก่อนครับเล่นห้องเมื่อกี้ไม่ได้นะโดนทางซ้ายยิงฟรีนะครับ ํามยาก่อนเข้ามาด้านในล้วโอเคหมดนะครับเจอแล้วเสียได้อะ่ะผมน่ากดชุดเดียวไปเลยนะครับลืมคิดไป มีรถขับเข้ามาครับรอดูก่อนนะเอาเอาเอาเาเฮ้ยเรียบร้อยเหลือสามคนครับรอดูไปก่อนนะครับเผื่อได้ยิงฟรีนะเฮ้ยทางขวา ปืนไม่ไม่ยมครับเจอแล้วอโอเคเสียงเท้าชิดเรามาแล้วครับเหลือคนเดียวแล้วครับทางซ้ายเขาเจ็บแล้วเรารีบช้าเลยครับยายเขาปั๊มยานะเฮ้ย ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับพอร์ตเพ่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ